ครับสักครู่ฟังเพลงไทยดำรำพันเพลงนี้ก็ออกมาหลายครั้งหลายศิลปินด้วยกัน มีความหมายอย่างยิ่งสำหรับ ชาวลาวและชาวเวียดนาม ผมพูดถึงเวียดนามถึงเดียนเบียนฟูที่ท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับจริงๆแล้วเดียนเบียนฟูเนี่ยอยู่ห่างจากน่านเพียงแค่350กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ เดินทางไปสะดวกแล้วครับตอนนี้ และก็เดียนเบียนฟูเนี่ยมีไทยดำอยู่จำนวนมาก และก็พูดภาษาไทยนะครับถึงจะพูดไม่เต็มปากเต็มคำนักแต่เวลาเราพูดภาษาไทยนี่เขาจะเข้าใจ นะครับเพราะนั้นเวียดนามเนี่ยเป็นประเทศที่ใหญ่มีประชากรระดับ90ล้านคน นะครับ แต่ว่าพื้นที่เล็กกว่าประเทศไทยเป็นเพียงแค่2ใน3นะครับ2ใน5 3ใน5ประทานโทษครับ พื้นที่เวียดนามเนี่ย3ใน5ของประเทศไทยแต่ว่าการเพาะปลูกของเขาเนี่ย เขาสามารถจะปลูกข้าวได้เป็นอันดับหนึ่งของโลกแซงหน้าไทยไปแล้ว นะครับ แต่สิ่งที่เวียดนามเขากำลังพลิกฟื้นเศรษฐกิจจากลัทธิสังคมนิยมมาเป็นตลาดเศรษฐกิจเสรีเมื่อ25ปีที่แล้วเนี่ยตอนนี้เศรษฐกิจเวียดนามเติบโตถึง 6-8% ในขณะที่ประเทศไทยเติบโตเพียง 4% อันนี้ก็เขากำลังรณรงค์ในเรื่องของความรู้ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะครับ เปรียบเทียบกันแล้วปรากฏว่าชาวเวียดนามเนี่ยเด็กเวียดนามเยาวชนเวียดนามเนี่ยติดอันดับโลกในการแข่งขันคณิตวิทยาศาสตร์ทุกครั้ง โดยการประเมินของ ทางสหประชาชาติปรากฏว่า ชาวเวียดนามเด็กเวียดนามนี่เก่งมากในเรื่องของคณิตวิทย์นะครับก็ขณะนี้เขาวางแผนที่จะทำการส่งออกซอฟต์แวร์นะครับอันนี้ก็น่าสนใจในเรื่องของเวียดนามนะครับนำมาเล่าต่อนิดหนึ่ง แล้วก็พูดถึง เราได้เปิดตลาดนะครับจังหวัดน่านเปิดตลาดไปสู่อุดมชัยนะครับ เราได้นำเอาแนวคิดของจังหวัดน่านซึ่งเราได้รับรางวัลเรื่อง เศรษฐกิจสร้างสรรค์จังหวัดน่านเมืองเก่าที่มี ชีวิตอันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอบรรยงวงศ์รักมิตรนะครับที่บัญญัตินามนี้ขึ้นมา น่านเมืองเก่าที่มีชีวิต ทำให้จังหวัดน่านเราเนี่ยได้รับรางวัล1ใน10แล้วก็ขณะนี้ก็มีการจัดนิทรรศการแสดงผลงานของ10จังหวัดนะครับที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีล้านนาราชมงคลเนี่ยนะครับท่านผู้ฟังไปชมกันนะครับ ก็ ผมก็เมื่อวานนี้ผมไปเปิดนะครับนิทรรศการน่าสนใจมากครับจังหวัดน่านเขาจังหวัดชัยนาทเอาเมล็ดพันธุ์ข้าวนางลือมา แล้วก็จังหวัดเพชรบุรี ไม่ได้นำอะไรมาแต่ว่าทางนิตยสารไหน่านเขาไปร่วมจัดให้นะครับ จังหวัดมหาสารคามนำเอาข้าวหอมมะลินะครับ แล้วก็หลายจังหวัดนะครับที่นำมาโดยเฉพาะยิ่ง จังหวัดยะลานะครับนำเอากรงนกเพราะว่าถือว่าได้รางวัล Bird City กรงนกนี่ถ้าใครยังไม่เคยเห็นไปดูนะครับ กรงละ100,000 บาทนะครับถ้ากรงนก100,000 บาทไม่ทราบว่านกจะตัวละเท่าไหร่นะครับไปดูกันนะครับที่ราชมงคลเขานำมาแสดง ที่ของจังหวัดลำปางเอาเซรามิกมานะครับลพบุรีก็เอาเรื่องของเครื่องสำอางที่ผลิตจากธรรมชาติ นะครับเชียงรายก็นำเอาชามาจำหน่ายเชียงใหม่นำเอาเครื่องจักสานมาและก็ที่น่าสนใจคือจังหวัดอ่างทองนำเอากลองที่ชุมชนเอกราชนะครับไปดูสิครับ กลองมีหลายประเภทหลายชนิดนะครับเป็นเรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับท่านคลังจังหวัดนะครับว่ามันมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบาทคลังจังหวัดในขณะนี้เนี่ยเขามี เรื่องราวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ เราจะมาสนทนากับท่านคลังจังหวัดนะครับ คุณแก้วการวสุพรพงศ์ครับสวัสดีครับคุณแก้วการครับ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ค่ะก็และท่านผู้ฟังรายการสถานีวิทยุแห่งประเทศไทยจังหวัดน่านทุกท่านค่ะดิฉันนางแก้วการวสุพรพงศ์คลังจังหวัดน่าน สังกัดกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังนะคะ ค่ะ
ในฐานะที่คลังจังหวัดเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่เป็นตัวแทนของกระทรวงการคลังเนี่ยอยากให้ท่านคลังได้เล่าถึงบทบาทหลักๆนะครับสั้นๆว่ามีภารกิจอะไรบ้างพูดถึงคลังจังหวัดพี่น้องประชาชนท่านผู้ฟังอาจจะยังไม่ทราบเอ๊ะคลังจังหวัดมันติดต่อคลังจังหวัดจะติดต่อเรื่องอะไร
ค่ะ
เชิญฮะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็ ต้องขอเรียนอย่างนี้นะคะว่าดิฉันได้รับเกียรตินะคะจากหน่วยงานต่างๆในสังกัดกระทรวงการคลังนะคะเพราะว่ากระทรวงการคลังเนี่ยมีหน่วยงานในสังกัดมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการรัฐวิสาหกิจนะคะแล้วก็หน่วยงานในกำกับนะคะก็วันนี้ถือโอกาสนะคะก็หน่วยงานต่างๆให้มาเป็นตัวแทนพูดคุยกับประชาชนนะคะในจังหวัดน่านค่ะผ่านสถานีวิทยุแห่งประเทศไทยก่อนอื่นก็ขอแนะนำภาพรวมของกระทรวงก่อนนะคะแล้วจะแนะนำหน่วยงานในสังกัดที่อยู่ภายในจังหวัดน่านนะคะต่อไปค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะก็ หน่วยงาน ภารกิจหลักของกระทรวงการคลังนะคะ กระทรวงการคลังเป็นหน่วยงานหลักด้านเศรษฐกิจของรัฐบาลนะคะ
ครับ
ที่มีหน้าที่ในการเสนอแนะ กำหนดนโยบายการคลังนะคะนโยบายการเงิน รวมถึงนโยบายภาษีนโยบายรายจ่ายและนโยบายหนี้สาธารณะนะคะ
อืม
รวมถึงในเรื่องของการบริหารที่ราชพัสดุนะคะให้เกิดประโยชน์
อืม
รวม นอกจากนี้ ยังเกี่ยวข้องกับนโยบายในเรื่องของการ พัฒนาทางด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นภารกิจในภาพรวมนะครับแต่ส่วนใหญ่ ชาวบ้านเวลามาที่ศาลากลางก็ คลังจังหวัดของเราจะตั้งอยู่ชั้นล่าง
ค่ะ
ถ้าเดินขึ้นไปศาลากลางก็อยู่ด้านซ้ายที่นั่นเห็นจะมีแลกเปลี่ยนเงินด้วย
อ๋อใช่ค่ะนะคะ
ครับเป็นยังไงฮะเรื่องแลกเปลี่ยนเงินท่านผู้ฟังฟังอยู่เอ๊ะอยากจะไปแลกเปลี่ยนเศษสตางค์เศษอะไรต่างๆนี่ได้ไหมฮะเศษ
ได้ค่ะ
นะฮะ
นะคะก็ทางเรามีบริการนะคะรับแลกเหรียญกระสาบนะคะ
อ๋อ
ค่ะก็ แต่ภารกิจนี้เนี่ยคือจริงๆคลังเนี่ยดำเนินการเรื่องนี้มานานมากแล้วนะคะ
อืมครับ
แต่ก่อนนี้มีการแลกเหรียญแลกธน บัตรด้วยนะคะ
อ๋อครับ
หลังจากนั้นมีการยกเลิกไปก็คือทางธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นผู้ดำเนินการเองนะคะ
อ๋อ
ส่วน ในเรื่องของเหรียญกษาปณ์เนี่ยทางคลังจังหวัดน่านเนี่ยคลังจังหวัดทุกจังหวัดค่ะนะคะ
ครับ
ทำหน้าที่แทนกรมธนารักษ์นะคะ
อ๋อครับ
ก็คือให้ผู้ธนารักษ์เนี่ยเป็นผู้ผลิตเหรียญกษาปณ์นะคะ
อืมเหรียญกษาปณ์ที่เราใช้กันเนี่ยนะฮะเหรียญบาทเหรียญ10
แต่ ใช่ค่ะ
บาทเหรียญ5 บาทนี่นะฮะเขาเรียกเหรียญกษาปณ์อืม
ค่ะ ใช่ค่ะ รวมทั้งเหรียญที่ระลึกต่างๆด้วยนะคะอันนี้เป็นกรมธนารักษ์เป็นผู้ผลิตค่ะ
อ๋อครับ
ทางคลังจังหวัดเนี่ยจะเป็นผู้จ่ายแลกนะคะ
อ๋อครับ
ค่ะ ถ้า ท่านประสงค์อยากจะแลก
แลกสตังค์
เหรียญกษาปณ์นะคะ
เหรียญกษาปณ์
ค่ะก็คือเหรียญบาทเหรียญ
5 บาท10 บาท
10 บาทเหรียญ 5บาทนะเหรียญ50สตางค์ตรงนี้ค่ะก็สามารถ มาแลกได้ที่คลังจังหวัด
ได้เลย
นะคะค่ะ
ครับ
หรือ ท่านเองมีเหรียญเก่าที่ชำรุดนะคะอย่างเงี้ยค่ะเหรียญที่ชำรุดค่ะ
อ๋อ อีกอันหนึ่งคือถ้าพี่น้อง เก็บเหรียญเก่าๆไว้เอ๊ะไม่รู้จะไปทำอะไรอาจจะมาแลกเป็นเงินปัจจุบันนี้ได้
ใช่ค่ะ
อ๋อครับดีครับอันนี้ก็เป็นการบริการอย่างหนึ่งทีนี้ไม่ทราบว่ากระทรวงการคลังเนี่ยมีกี่หน่วยงานที่ทำงานอยู่ในจังหวัดนี้นะครับ
ค่ะ นะคะ
มีหลายหน่วย
กระทรวงการคลังนะคะ
ครับ
ค่ะมีหน่วยงานหลายหน่วยงานค่ะใช่ค่ะถ้าเป็นส่วนราชการนี่ก็จะมีประมาณ10หน่วยงานค่ะ
ในสังกัด อืม
นะคะ แล้วก็มีรัฐวิสาหกิจที่อยู่ในสังกัดกระทรวงการคลังอีก10หน่วยงาน นะคะ
ครับ
หน่วยงานในกำกับค่ะอีก10หน่วยงาน
ครับ
ค่ะก็ มีจำนวนมากอยู่นะคะ
ครับ
ถ้าเป็นส่วนราชการนะคะก็มีตั้งแต่ สำนักงาน รัฐมนตรีนะคะ
ครับ
สำนักงานปลัดกระทรวงการคลัง
ครับ
นะคะ ในส่วนนี้ก็จะทำหน้าที่เกี่ยวกับฝ่ายอำนวยเหมือนเป็น ส่วนที่อำนวยการนะคะถ้าเทียบในกรมก็คือส่วนที่เป็น
ครับ
เลขานุการกรมนะคะ
ครับ
กรมธนารักษ์ค่ะกรมธนารักษ์อย่างที่เมื่อกี้เรียนให้ทราบแล้วว่าอันนี้ท่านจะ ผลิตเหรียญกษาปณ์อันนี้เป็นแค่เพียงใช่ค่ะผลิตแบงค์ผลิตเหรียญ
ผลิตแบงค์ด้วย แบงค์ร้อยแบงค์500แบงค์พันในกรมธนารักษ์เป็นคนผลิตหมดนะครับ
อันนั้นจะ ทาง
ธนาคารแบงค์ชาติอ๋อใช่
แบงก์ชาติค่ะ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ
แต่ธนารักษ์ก็จะผลิตพวกเหรียญพวกกระสาบพวกเหรียญที่ระลึกในวโรกาสโอกาสต่างๆเห็นมีบ่อยๆนะครับครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็รวมถึงทางธนารักษ์ก็จะดูที่ราชพัสดุค่ะอย่างตลาดเทศบาลในเมืองน่าน
ที่ราชพัสดุด้วย โอเคครับ นี่ก็ใช่ครับ
ตลาดค่ะใช่ค่ะตลาดเย็นอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะก็เป็นของที่ ธนารักษ์นะคะเป็นผู้ดูแลนะคะ
ครับ ครับ
มีกรมบัญชีกลางนะคะอย่างที่เมื่อกี้ท่านผู้ว่าได้พูดถึงคร่าวๆว่าจะไปแลกเหรียญตรงนี้หรือจะไปติดต่อห้องคลังจะทำอะไรอย่างไรนะคะ
ครับ
ตรงนี้คลังจังหวัดของเราเองนะคะส่วนใหญ่แล้วการทำงานของเราเนี่ยมันจะอยู่ในคือเราไม่ได้ลงไปสัมผัสกับประชาชนโดยตรงนะคะคือการทำงานของกรมบัญชีกลางก็จะไปเน้น
ครับ
ลูกค้าของกรมบัญชีกลางส่วนใหญ่จะเป็นส่วนราชการด้วยกัน
อืม
นะคะค่ะ ก็โดยภาพโดยรวมส่วนใหญ่อะค่ะใน กรมส่วนราชการในสังกัดกระทรวงการคลังเนี่ย จะทำงานไม่เหมือนกับ ทางกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยหรือกระทรวงมหาดไทย
แต่จะเป็นหน่วยสนับสนุน
นะคะกระทรวงค่ะ จะเป็นใช่ค่ะถ้า
หน่วย
พูดถึงก็จะเป็นอยู่ใน
สนับสนุน
back office ส่วนใหญ่นะคะ
ใช่ก็คือเวลามีภัยพิบัตินะครับที่พี่น้องประชาชนฟังรายการที่อยู่เวลา ผู้ว่าจะขอเงินเนี่ยขอไม่ได้นะครับถ้าคลังไม่อนุมัติพูดง่ายๆทางกระทรวงการคลังก็ไม่อนุมัติให้เพราะว่าเขาจะดูแลในเรื่องกรอบของเงินอยู่ แล้วก็มีหน่วยงานที่พี่น้องสัมผัสอยู่อย่างเช่นกรมสรรพากรเดี๋ยวลองเล่านิดนึงว่าใช่ไหมฮะกรมสรรพากรอยู่สังกัดกระทรวงการคลังที่เราต้องเสียภาษีกัน
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กรมสรรพากรนี่ก็จะมีหน่วยงานอยู่ที่จังหวัดนะฮะ
กรม ค่ะ กรมสรรพากรก็เป็นกรมกรมหนึ่งในสังกัดกระทรวงการคลังนะคะ
ครับ
ซึ่งมีหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการบริหารการจัดเก็บภาษีนะคะเสนอแนะในเรื่องนโยบายเกี่ยวกับภาษีค่ะก็
ครับ
อย่างช่วงนี้ที่รัฐบาลจะมีนโยบายในเรื่องของลดภาษีนะคะนิติบุคคลต่างๆตรงนี้ค่ะทางสรรพากรเองก็จะต้องมีเสนอแนะแนวทางหรือมาตรการในการดำเนินการในเรื่องนี้นะคะให้กับรัฐบาล ว่าจะทำยังไงต้องมีวิเคราะห์
พี่น้องรู้จักดีครับ กรมสรรพากรเนี่ยเพราะว่าเป็นกรมหาเงินให้รัฐบาล
ค่ะ
จัดเก็บภาษีพี่น้องทุกคนคงเสียภาษีรายได้บ้างเสียภาษีโดยตรงบ้างเสียภาษีทางอ้อมมากรมสรรพากรสรรพากรพื้นที่จังหวัดน่านเนี่ยเขาไม่ควรจัดเก็บนะครับ
ค่ะ นะคะก็
มีกรมสรรพสามิต
ค่ะใช่ค่ะ กรมสรรพสามิตก็เป็นกรมกรมหนึ่งนะคะที่เป็นกรมจัดเก็บรายได้นะคะที่อยู่ในสังกัดของกระทรวงการคลังนะคะ
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย สรรพสามิตนะคะก็จะ เก็บภาษีเกี่ยวดูแลในเรื่องภาษีหรือบริหารภาษีเกี่ยวกับเรื่องของสุรายาสูบค่ะไพ่นะคะแล้วหลายๆคนอาจจะนึกไม่ถึงว่าเอ๊ะสรรพ
สุรา บุหรี่
สามิตจะดูแลเรื่อง การเก็บภาษีรถยนต์นะคะรถจักรยานยนต์ค่ะเรือนะคะหรือพวกน้ำหอมนะคะเครื่องหอมอะไรต่างๆสถานบริการใช่ค่ะ
อันนี้สรรพสามิตเป็นคนเก็บ
สถานบริการต่างๆด้วยนะคะ
ครับ
อย่างเช่นไนท์คลับบาร์หรือว่า สถานอาบน้ำนะคะสถานอบนวดต่างๆเหล่านี้ค่ะก็สรรพสามิตก็เป็นผู้ดูแลนะคะ
อาบอบนวด ครับ ครับ คือพี่น้องท่านผู้ฟังคงได้ยินบ่อยๆ
ในเรื่องภาษีเหล่านี้ ค่ะ
สรรพสามิตสรรพสามิตเนี่ยคุ้นเคยกันดีนะครับโดยเฉพาะพวกต้มเหล้าเถื่อน
<chuckles>
<laughs> เพราะว่าสรรพสามิตก็จะไปจับไปกวาดไปลากไอ้พวกต้มเหล้าเถื่อนเพราะสรรพสามิตมีหน้าที่จัดเก็บรายได้หาเงินเข้ารัฐนะครับ คนที่ต้มเหล้าเถื่อนสุราเถื่อนเนี่ยไม่ได้ชำระภาษีให้รัฐเพราะนั้นสรรพสามิตก็จะไปกวดจับแต่ว่าที่แปลกไปกว่านั้นคือสรรพสามิตเนี่ยจะมีหน้าที่ในการเก็บรายได้จากพวกเครื่องใช้อุปกรณ์อะไรต่างๆด้วยใช่ไหมฮะเมื่อสักครู่ที่ท่านพูดถึง
อะฮะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็มีกรมอีกกรมหนึ่งที่ผมสนใจคือกรมศุลกากรมั้ง
กรมศุลกากรนะคะ
ครับ
กรมศุลกากรก็เป็นกรมที่จัดเก็บรายได้อีกกรมหนึ่งนะคะ
ครับ
ที่อยู่ภายใต้สังกัดกระทรวงการคลังนะคะตรงนี้เนี่ยกรมศุลกากรก็จะจัดเก็บภาษีจากการนำเข้านะคะและส่งออกสินค้าผ่านแดนต่างๆนะคะค่ะไม่ว่า
ครับ